ได้เวลาเอาดีเข้าตัวคุณเชื่อเรื่องทำดีได้ดีหรือเปล่าครับ สวัสดีครับพบกับผมชัชวานแสงปรีดีกรและรายการเอาดีเข้าตัวรายการที่จะคอยมาหมั่นเติมวิตามินดีด,ด้วยเรื่องราวแล้วก็แรงบันดาลใจเพื่อเพิ่มพลังแล้วก็ภูมิต้านทานในการใช้ชีวิตให้กับพวกเราในทุกๆวันช่วงนี้ไม่ใช่ว่าผมเนี่ยจะมาเกาะกระแสพศออนะครับในการที่จะมาชวนคุยเรื่องของธรรมะนะฮะแต่ว่าทำดีได้ดีที่ผมเนี่ยพูดถึงในวันนี้ มันเป็นเรื่องของสิ่งที่เราทําแล้วเราทําได้ดีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทําดีแล้วเราจะได้ดีจริงหรือเปล่าหลายคนอาจจะตั้งคําถามนะฮะเพราะว่าบางคนก็คิดแล้วก็มั่นใจนะฮะว่าสิ่งที่เราทําได้เนี่ยเราทําได้ดีแล้วแต่ว่าทําไมทําไมเราถึงยังไม่ได้ดีสัที วันนี้นะครับผมก็เลยมีเรื่องราวนะครับแรงบันดาลใจจากบุคคล2คนนะฮะที่เขาเนี่ยตอนแรกไม่ได้คิดจะทําดีนะฮะแต่ว่าพอร,รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยทำดีได้แล้วเขาก็ตั้งใจทําสิ่งนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ได้ดีในที่สุดถ้าเกิดว่าอยากรู้เรื่องราวในวันนี้แล้วไปฟังพร้อมกันได้เลยครับ เรื่องราวในวันนี้นะฮะผมได้อ่านเจอมาจากหนังสือที่มีชื่อว่านี่เงินเดือนหรือเงินทอนซึ่งเขียนโดยคุณโอมศิริวีรกุลนะครับโดยที่เรื่องราวแรกนะฮะเป็นเรื่องที่คุณโอมเนี่ยได้ไปฟังทอล์กโชว์นะฮะของคุณหนุ่มจักรพงศ์เมธพันธ์นะครับหรือที่ใครๆเนี่ยก็รู้จักกันในชื่อที่ว่ามัน c ิโคชนั่นเองในงานสัมมนารครั้งนั้นนะฮะคุณหนุ่มจักรพันธ์เนี่ยเขาก็ได้เล่าถึงเรื่องราวของคุณป้าคนหนึ่งนะครับ ซึ่งคุณป้าคนนี้ตอนที่เจอคุณหนุ่มครั้งแรกก็เดินเข้ามาขอความช่วยเหลือนะฮะนั่นก็คือขอเงิน30,000นบาทนะครับเพื่อไปลดหนี้ตอนนั้นเนี่ยคุณหนุ่มบอกว่าโอ้โหเขาช็อกมากนะฮะแต่ว่าด้วยประสบการณ์ของเขาครับเขาบอกว่าการยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือใครก็ตามเนี่ยอย่ายื่นเงินให้พวกเขานะฮะแต่ให้ยื่นวิธีคิดนะครับในการที่จะช่วยให้พวกเขาเนี่ยรอดจากวิกฤตในระยะยาวได้ ว่าแล้วนะฮะคุณหนุ่มเนี่ยก็เลยไม่ได้ให้เงินไปนะฮะแต่ว่าให้เรื่องของความรู้นะครับแล้วก็จัดแชร์เรื่องของประสบการณ์ในการลดหนี้นะครับโดยที่ในการแชร์ประสบการณ์นั้นเนี่ยก็มีคนอื่นๆเนี่ยมาเข้าร่วมฟังด้วยนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือมีคุณป้าคนหนึ่งซึ่งวัยใกล้เคียงกับคุณป้าที่มาขอยืมเงินคุณหนุ่มเลยนะฮะทีนี้เวลาผ่านไปนะครับคุณป้าคนที่2เนี่ย ก็เริ่มทําได้นะฮะคือสามารถที่จะปลดหนี้ได้นะครับแล้วก็มีหนี้สินลดลงนะฮะชีวิตก็ดีขึ้นนะครับคุณป้าคนแรกเนี่ยพอเห็นแบบนั้นนะฮะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยคนอื่นทําได้ฉันก็ต้องทําได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณป้าก็เลยคิดว่าตอนสาวๆนะคุณป้าเนี่ยเคยทําอาชีพดีเจมาก่อนนะครับแล้วก็ทําได้ดีด้วยนะฮะว่าแล้วเนี่ยเขาก็เลยคิดว่างั้นจะเอา สกิลนะฮะหรือว่าทักษะเดิมๆนี่แหละมาใช้นะครับแต่ว่ามี2เรื่องที่จะต้องแก้ปัญหาเรื่องแรกก็คือจะต้องหาสถานที่จัดรายการวิทยุนะครับกับเรื่องที่2ก็คือต้องหาสปอนเซอร์ให้ได้ว่าแล้วนะคุณป้าก็เลยไปหาห้องจัดรายการนะครับซึ่งก็มีค่าเช่าประมาณ3000บาทต่อเดือนส่วนเรื่องของสปอนเซอร์ตอนแรกคุณป้าก็หนักใจนะฮะว่าเอจะไปหาสปอนเซอร์จากไหนแล้วก็กลุ่มเป้าหมายของคุณป้าเนี่ยจะเป็นใครดี เพราะว่าคุณป้าเนี่ยเป็นคนต่างจังหวัดนะฮะแล้วก็อายุอาวามเนี่ยก็ค่อนข้างจะสูงแล้วส่วนใหญ่คนที่มาฟังก็น่าจะเป็นผู้ใหญ่นะครับแล้วก็กลุ่มนี้น่าจะเป็นกลุ่มที่เข้าวัดเข้าวาแล้วนะฮะพอคิดมาถึงตรงนี้นะฮะคุณป้าก็เกิดไอเดียนะครับแล้วก็นึกได้ว่าอา้าวถ้างั้นนะฮะถ้าคนที่มาฟังคุณป้าเนี่ยเป็นคนที่เข้าวัดเข้าวางั้นฉันไปขอให้วัดเนี่ยมาเป็นสปอนเซอร์ซะเลย ว่าแล้วคุณป้าก็เลยตัดสินใจขี่มอเตอร์ไซค์นะไปหาเจ้าว่าตามวัดใหญ่ๆใ,ใ,ในจังหวัดนะครับแล้วก็เสนอที่จะช่วยประชาสัมพันธ์พวกงานบุญงานกระถินงานฝั่งลูกนิมิตต่างๆขอแค่วัดเนี่ยสปอนเซอร์ค่าจัดรายการเล็กน้อยนะฮะซึ่งตอนนั้นนะฮะคุณป้านเนี่ยสามารถระดมทุนจากสปอนเซอร์ที่เป็นวัดต่างๆเหล่านี้ได้ถึงเดือนละ 12, 0 0 0บาทนะครับซึ่งนั่นเนี่ยทำให้คุณป้าสามารถที่จะเอาเงินส่วนนี้ไปปลดหนี้ได้ เรื่องราวที่2อนะฮะยังอยู่กับหนังสือเล่มเดิมนะครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของคุณลุงติ๊กนะฮะซึ่งเขาบอกว่าคุณลุงเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบในศิลปะมากๆเลยนะครับแล้วก็เคยเรียนที่วิทยาลัยเพาะช่างนะฮะออกมาเนี่ยก็มาทํางานด้านศิลปะต่างๆแต่ว่าต้องวางมือจากงานด้านนี้นะครับเพราะว่าไปเป็นทหารอยู่9ปีนะครับจากนั้นเนี่ยพอออกมาก็มาเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ธนาคารแห่งประเทศไทย นานถึง25ปีเลยนะฮะจนถึงวัยเกษียณนะครับคุณคุณลุงนะฮะคุณลุงติ๊กเนี่ยก็เพิ่งจะรู้นะฮะเพิ่งจะรู้ตัวเองว่าเฮ้ยตัวเองเนี่ยมีเงินเหลือจากการ,กรเกษียณแล้วนะฮะหากลบกรบนี้ทุกอย่างแล้วเนี่ยมีเงินแค่1,500บาทเท่านั้นทีนี้นะฮะคุณลุงเนี่ยก็เริ่มกังวลนะครับว่าเฮ้ยจกกะเกษียณแล้วนะฮะเงินเหลือเท่านี้เองนะครับจะทํำยังไงดีนะฮะมีลูกด้วยนะครับทางลอดทางเดียวก็คือต้องหารายได้เพิ่มนะครับ คุณลุงกับลูกชายเนี่ยก็เลยพยายามหาอาชีพนะครับมาทําร่วมกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเพราะพันธุ์เตา่าคายหรือแม้กระทั่งการเลี้ยงกุ้งสีนะฮะซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยตลาดกันบังเป็นที่นิยมเลยนะครับแต่ว่าสุดท้ายพอเทรนหรือว่ากระแสมันเปลี่ยนนะครับก็ทําให้ทั้งสองคนเนี่ยต้องหาอาชีพใหม่จนกระทั่งวันหนึ่งนะฮะลูกชายของลุงติ๊กเนี่ยซึ่งเป็นคนที่ชอบสะสมพวกโมเดลรถนะครับได้ตั้งคําถามกับลุงติ๊กว่า ทำไมพ่อถึงไม่ลองทําฉากประกอบโมเดลดูหมายถึงว่าก็เอารถมาวางใช่ไหมฮะแล้วก็มีฉากอยู่ข้างหลังหรือมีฉากที่จะวางให้รถพวกนี้นะครับมันดูสวยงามขึ้นนะครับลูกชายก็บอกว่าเออทําไมพ่อไม่ทําแบบนี้ล่ะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยก็จะได้นําทักษะที่เคยเรียนมาสมัยที่เรียนเพาะช่างมาใช้ให้เป็นประโยชน์แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยลุงเต๊กก็ไม่ค่อยมั่นใจนะครับเพราะว่าไม่ได้ทํางานศิลปะมาเป็นระยะเวลากว่า30ปีแล้วนะครับ แต่ว่าด้วยสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยทั้งสองคนนะฮะโดยเฉพาะลุงติ๊กก็ไม่มีทางเลือกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยลองทำนะครับลองทำงานศิลปะพวกโมเดลจำลองต่างๆนะครับเพื่อที่จะมาเป็นฉากในการวางรถโมเดลนะครับทีนี้เนี่ยเขาก็เริ่มลองทำนะฮะแล้วก็เอางานเนี่ยไปโพสต์นะครับในโซเชียลมีเดียต่างๆก็ เริ่มมีคนเข้ามาซื้อนะฮะแต่ว่าก็ขายได้เป็นหลักร้อยบาทนะครับแล้วก็มีคนเนี่ยเริ่มบอกกันปากต่อปากนะฮะจนเริ่มมีออเดอร์หลั่งไหลเข้ามามากขึ้นนะครับสถานการณ์ทางด้านการเงินเนี่ยมันก็เริ่มพอจะมีความหวังนะฮะเริ่มพอเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์เล็กๆนะครับทีนี้อยู่มาวันหนึ่งนะฮะมีนักแข่งรถนะครับที่อยู่แถวชนบุรีนะฮะย่านบางแสนเนี่ยติดต่อให้คุณลุงนะครับทำโมเดล วงเวียนบางแสนนะฮะซึ่งงานนี้เขาบอกว่าเป็นงานที่เต็มไปด้วยรายละเอียดมากมายเลยนะครับจนลุงเนี่ยเกิดความกังวลนะครับแต่ว่าลูกชายก็บอกว่าเฮ้ยพ่อเรารับปากเขาไปแล้วรับงานเขาไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องทําให้เต็มที่คุณลุงเนี่ยก็เลยทํางานนี้อย่างสุดความสามารถนะครับแล้วก็พอผลงานออกมาเนี่ยลุงติ๊กกับลูกชายก็เอารูปเนี่ย เอาอตัวโมเดลนี้ไปเทียบกับรูปจริงนะฮะปรากฏว่าเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนมากนะครับเขาก็เลยติดต่อไปยังเจ้าของคนที่ออเดอร์มานะฮะว่าอยากจะเอาโมเดลนี้ไปส่งให้กับมือที่บางแสนเลยนะครับซึ่งพอไปถึงนะฮะก็นัดส่งกันที่วงเวียนบางแสนนี่แหละนะครับแล้วเขาก็ตกใจอึ้งนะฮะว่าเฮ้ยผลงานที่พ่อทําออกมาเนี่ยมันเหมือนกับของจริงมากๆเลยนะครับแล้วก็เลยได้ถ่ายรูปแล้วก็เปรียบเทียบแล้วก็แชร์ลงในเพจนะฮะที่ชื่อว่าลุงติ๊ก สเกลแอน d d โอราม a านะครับจนกระทั่งไอสิ่งที่เขาแชร์เข้าไปเนี่ยนะฮะไอรูปเปรียบเทียบเนี่ยนะครับมันถูกแพร่ออกไปนะฮะกลายเป็นไวรัลที่มีคนแชร์แล้วก็มีคนรู้จักชื่นชมโมเดลต่างๆเนี่ยนะครับให้ความสนใจรวมถึงสื่อมวลชนเนี่ยก็มาสัมภาษณ์แล้วก็ได้ไปออกรายการมากมายเลยนะฮะจากนั้นนะครับงานโมเดลของลุงติ๊กเนี่ยก็เลยขยับขยายนะฮะมีตั้งแต่การสั่งทํา มีการประมูลด้วยนะครับมูลค่าที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เลยเพิ่มขึ้นจากหลักร้อยแต่กลายเป็นหลักพันหลักหมื่นเลยก็มีนะครับตอนนี้นะฮะคุณติ๊กเนี่ยเคยบอกนะฮะบ,บอกว่าการทำโมเดลมันไม่ได้ทำเพื่อความสวยงามเพียงอย่างเดียวนะครับแต่ว่าสิ่งนี้มันเป็นการสร้างความทรงจำแล้วก็ความผูกพันต่อสถานที่ที่ลูกค้าอยากเก็บเอาไว้เป็นการส่วนตัวเพราะฉะนั้นมูลค่าของมันเนี่ยมันก็เลยสูงขึ้นนั่นเอง ลุงติ๊กยังบอกอีกนะฮะว่าการใส่ใจงานทุกรายละเอียดเนี่ยยังไม่เพียงพอนะฮะแต่ว่ามันต้องใส่ความรู้สึกนะครับเอาตัวงเราเนี่ยนึกถึงว่าเป็นความรู้สึกของลูกค้าเนี่ยเราก็ใส่เข้าไปในงานที่ทําเ,เสมอเสมอเลยนะครับนั่นก็เป็น2เรื่องราวนะ,ะจากคุณลุงนะครับคุณลุงติ๊กนะครับแล้วก็คุณป้านะฮะที่มีน้สินมากมายนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเขาค้นพบนะค,บคือเขาลองนึกดูนะครับว่าเออเขาเคยทําอะไรได้ดีนะฮะถึงแม้ว่า ณปัจจุบันเขาจะไม่ได้ทําสิ่งนั้นแล้วแต่คนเรานะฮะมันย่อมมีประสบการณ์นะฮะหรือว่ามีทักษะบางอย่างเนี่ยที่เราเคยผ่านมาในอดีตเราเคยทำอะไรดีดนะฮะสำหรับหลายๆคนนะครับที่ยังนึกไม่ออกนะฮะ ลองนึกดูนะครับว่าเราเคยมีความคุ้นเคยนะครับเราเคยมีประสบการณ์ในด้านไหนเผื่อจะเอาประสบการณ์ในด้านนั้นเนี่ยมาต่อยอดนะฮะแล้วก็ทําให้เราเนี่ยสามารถที่จะฝ่าวิกฤตนะครับหรือว่าสามารถรอดจากสถานการณ์ที่แย่ๆหรือเรวย้ายไปได้ ถึงแม้ว่าในเรื่องของการทำดีที่เป็นเรื่องของนรกสวรรค์เนี่ยเราจะยังพิสูจน์ไม่ได้นะฮะแต่เรื่องของการทำดีแล้วได้ดีในปัจจุบันนะฮะทำสิ่งที่เราทำได้ดีนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยไปสู่ทางที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ดิบได้ดีในที่สุดหวังว่าทุกคนนะฮะจะสามารถนึกย้อนนะครับไปถึงเรื่องราวที่เราทำได้ดีแล้วก็สุดท้ายได้ดีไปพร้อมๆกันนะครับ และปิดท้ายวันนี้ด้วยโคดดีโคดโดนเขาบอกไว้ว่า do what you can with what you have where you are ให้ทำเต็มที่อย่างสุดความสามารถในทรัพ,พยากรนะฮะหรือว่าความสามารถที่เรามีณนะจุดที่เราอยู่ณนะปัจจุบันครับอย่าลืมกลับมาเอาดีเข้าตัวกันได้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ พร้อมกด subscribe ในทุกช่องทางที่คุณฟังรวมถึงกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนๆของคุณผ่านทุกช่องทางโซเชียลมีเดียสุดท้ายนี้ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆของทุกเราทุกคนสวัสดีครับ